คุณผู้ชมครับความสุขนั้นมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกก็คือความสุขที่เรา เกิดจากการที่เราได้สิ่งที่เราปรารถนาที่จะได้นั่นเองนะครับ ความสุขอีกแบบนึงครับคุณผู้ชมก็คือความสุขจากการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีหรือความสุขที่เกิดจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกติที่ถ้าเรามีรถสปอร์ตหรูๆสักคันหนึ่งนะฮะเรามีบ้านหลังโตๆนะครับมีแฟนหน้าตาดีๆมีชื่อเสียงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แน่นอนเราคงมีความสุขอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แน่ๆ นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการ ที่เราได้สิ่งนั้นแต่มันเป็นการคาดการณ์ของเราเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมนะครับที่ผมบอกอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งนั้นยังมาไม่ถึงและเราคิดว่าเราน่าจะมีความสุขเมื่อได้เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างการทดลองอันหนึ่งให้ฟังนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการนักจิตวิทยาชาวอเมริกันท่านหนึ่งชื่อว่าดร.แดนกิลเบิร์ตนะครับซึ่งเป็นคนที่สนใจในเรื่องของความสุขของคนแล้วเขาทำการทดสอบทดลองทำการวิจัยมากมายที่เกี่ยวเรื่องความสุขของคนนะครับการวิจัยอันหนึ่งของเขาเขาทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมเขาจะเอารูปของโมเน่นะฮะซึ่งเป็นภาพเขียนในเชิง Impressionist เนี่ยนะฮะมาเรียงกันทั้งหมด5รูปด้วยกัน และให้คนเลือกว่าอันไหนคือรูปที่ตัวเองชอบมากที่สุด 1-5 นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะ เขาก็จะมีการบอกคนที่เลือกว่าอย่างนี้นะครับรูปที่ 1-5 ที่คุณเลือกเนี่ยเรามีรูปที่3ที่4ที่คุณเลือกอยู่พอดีเลยให้คุณเลือกระหว่าง3กับ4ว่าคุณจะเอารูปไหนกลับบ้านแน่นอนครับคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกรูปที่3ถูกไหมฮะเพราะ3ยังไงมันก็ยังชอบมากกว่า4นิดหน่อยถูกไหมครับเขาก็จะเลือกรูปที่3กลับบ้านไปหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก2สัปดาห์ครับเขาเอารูปทั้ง5รูปมาเรียงใหม่แล้วถามว่า 1-5 ตอนนี้คุณจะเรียงยังไง เชื่อไหมครับว่าจากรูปที่เคยได้ที่3นะครับคนเกือบ 100% นะครับขยับจากรูป3มาเป็นรูปที่2และขณะเดียวกันรูปที่เคยชอบอันดับ4เนี่ยกลับกลายเป็นอันดับ5ไปแปลว่าอะไรครับคนเราเองเนี่ยนะครับเวลาที่เราเริ่มที่จะ ได้เป็นเจ้าของอะไรแล้วอยู่กับมันสักพักหนึ่งเนี่ย เราเริ่มที่จะชอบมันมากขึ้นแล้วมีความสุขกับมันได้และนั่นคือการทดลองที่หนึ่งที่ใช้กับคนปกติ ดร.กิลเบิร์ตยังได้ทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยใช้คนที่มีปัญหานะครับเขาเป็นโรคที่ชื่อว่า Korsakoff syndrome นะครับซึ่งโรคประเภทนี้ก็คือว่าคนเป็นแล้วเนี่ยเขาจะสูญเสียความทรงจำที่เกิดขึ้นในระยะสั้นไปนะครับแต่ว่ายังจำได้ดีอะไรที่เกิดขึ้นในวัยเด็กสิ่งที่ผ่านมาแล้วนานๆยังจำได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเขาจะจำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วประเด็นก็คือว่า เขาให้เรียงลำดับ 1-5 นะครับ พอเรียงลำดับ 1-5 ปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะให้ รูปที่3กลับบ้านไปเหมือนกันโอเคนะฮะนี่คราวนี้พอได้เอารูปที่3กลับบ้านแล้วไปอยู่กับมันนานๆเข้า กลับมาใหม่เหมือนกันครับตอนนี้ให้เลือกใหม่ 1-5 มาเรียงใหม่เนี่ยนะครับกลายเป็นว่ารูปที่3เนี่ยกลายเป็นอันดับ1แล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าความทรงจำในอดีตเขาไม่มีเขามีแต่ความทรงจำในวันนี้แล้วเขาก็ได้อยู่กับมันมาสักระยะหนึ่ง แปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่มีความสุข หรือปัจจุบันที่เราคิดว่าเรามีสิ่งนี้แล้วเราไม่โอเคกับมันเพราะเราอยากได้สิ่งอื่นมากกว่าเนี่ยไม่แน่เราอยู่กับมันไปนานๆเราจะมีความสุขและชอบมันไปเองได้เช่นเดียวกันนะครับความสุขของคนหลายๆครั้งเกิดจากการที่เรามีทางเลือกมากมายครับแต่ความสุขที่แท้จริงบางครั้งเกิดจากการที่เราไม่มีทางเลือกอะไรเลยแล้วไอ้ความทางเลือกน้อยๆหรือเพียงหนึ่งอย่างที่เรามีนะครับตรงนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดกับความสุขมันได้คุณผู้ชมครับชีวิตเรามีสิ่งที่เลือกได้และสิ่งที่เลือกไม่ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าสิ่งที่เลือกไม่ได้หลายครั้งก็เราก็สามารถสุขกับมันได้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์โค้ชแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ